สวัสดีครับ ผมนิกศูนย์ปุ๋ยเอเวอเรสต์จังหวัดระยองครับ อยู่ที่อำเภอบ้านค่าย อยู่สี่แยกบางบุตรนะครับร้านอยู่สี่แยกบางบุตร วันนี้มีโอกาสมาสัมภาษณ์น้องนิรันดร์อยู่ที่สวนนิคมพัฒนา
ครับ
อยู่ซอย 4นะครับ
ครับ
ครับผมนิคมพัฒนา อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองครับอยู่ที่ซอย 4เป็นยังไงบ้างครับ ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเราไปปีแรก ผลตอบรับ
โอเคอยู่ครับ
ผลตอบรับโอเคนะครับ
ครับโอเคอยู่
ครับผมน้ำยางออกดีไหมครับ
ออกครับ ออกดีอยู่
ครับผม อันนี้คืนเดียวนะครับในน้ำยาง
ครับคืนเดียวคืนเดียวอันนี้
คืนเดียวมาดู น้ำยางคืนเดียว เกือบเต็มนะครับ กับ โปะครึ่งลิตรเกือบเต็มครับ ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเราเป็นปีแรกกับปี
สอง
ปีที่สอง
ครับปีสองอันนี้จะปีสาม
ครับ อันนี้จะปีสาม
ปีสามแล้ว
ครับผม ก็ ใช้ปีนี้ก็ยังจะสั่งอีก แต่ว่าจะสั่งเป็นโอทู
ครับ
จะเอาโอทูแล้วครับ
เอาอาหารเสริม
ขออาหารเสริม <laughs> ปีแรกใช้เอเวอเรสต์ออกดีนะ เดี๋ยวจะลองโอทู
ลอง
อยากลอง เดี๋ยวสั่งใหม่นะครับคืนเดียวนะครับ ก็ถือว่า